YODDOY แก้วสัมฤทธิ์ครับเจอกับวสินชัยชอเพชรวิเชียรครับหรือว่าวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างเดิน
อย่างน้องเอ็มอานนท์จันติ๊บนี่ก็เดินทางไปอยู่ต่างประเทศครับตอนนี้
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ค่ายแก้วสำริดนั้นน้องไอก็ติดภารกิจครับ
แล้วมาส่วนใหญ่นี่แพ้ไม่ค่อยเป็นด้วยครับค่ายมวยแก้วสำริดเวลาเจ๊อ้อยมาครับ
โอ้ โอ้โห เวลาเจ๊อ้อยมานี่กำลังใจนั้นล้นเหลือเลยครับ YODDOY นั้นเปิดฉากลุยเลยครับ
ตามสไตล์ครับหนักแรงต้นๆนี่ต้องให้เขาครับแต่เดี๋ยวดูครับยืนระยะไปปลายได้เมื่อไหร่เท่านั้นครับเป็นเส้นทางของทางด้านเจ้าวสินชัย
อยู่แล้วครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างขยับมาเจอหมัดขวา
ครับมาเป็นชุดครับ อ่านะครับ
โอ้ย ด้วยครับ อย่ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอหมัดของยอดดอย
ที่ว่าทนทนอย่างเจ้าเมืองลาวผุยโฟร์แมนนี่เจอยอดดอยน็อกไปสองเที่ยวนะครับ
โอ้โห เอาละครับยอดดอยพยายามจะเล่นงานฐานล่างและเสยอัปเปอร์คัตอ้าวแล้วครับ
โอ้ยหมัดขวาของธนาวสินชัย
โอ้ โอ้ย
โอ้ยนี่นี่ครับสไตล์ของธนาแก้วสำลิดครับแบบนี้เลยครับยอดดอย ล่างสลับบนอัปเปอร์คัตขวาครับ และลงล่างโอ้ยเอ้า
อ้าวอ้าวอย่าออกการให้เห็นนะครับแม่ ยอดดอยพยายามจะเล่นเกมเดือดจับตาดูดีๆครับคู่นี้เดือดแน่นอนครับ โอ้วสินชัยเน้นที่แข้งซ้ายแต่เจอเคลียร์ละโอ้ชื่อตุ๊กแกผีนี่การันตีถึงความเหนียวหนึบได้เลยครับ
ครับคำว่าเอาเนี่ยพยายามจะล้วงเอาเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้ายมาแล้วครับครับ
โอ้ย มา
มาแล้วครับวินาทีของทางด้านวสินชัย
โอ้ย แผ่นดินวสินชัยเบียดเข้ามา ยอดดอยต่อย พยายามจะเสยอัปเปอร์คัตแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยเจอเข่าขวาเข้ามาเจอแข้งซ้าย ยอดดอย ยอดดอยฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
เอาไม่หล่นครับโดนยังไงก็ไม่หล่นเอาเลือกเลยครับยอดดอยฟันด้วยศอกหมดยก้ที่สองครับ
โอ ครับยกที่สามวสินชัยพยายามจะล็อกในยอดดอยแม่ไม่ยอมเล่นในแล้วอ้าววสินชัยล็อกในแล้วเททิ้งเลยครับ ใจนี่เกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับวสินชัยขยับมา โอ้ยอดดอยพยายามจะใช้หมัดกระแทกซ้ายครับรบกวนแล้วโอ้ยล็อกยังไม่ได้เจอฮุกซ้าย ถนัดครับวสินชัย ยอดดอยเล่นงานฐานล่างแล้วพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาซ้าย โอ้ นักชกจากแก้วสำลิด โอ้เจอหมัดฮุกซ้ายอีกแล้วครับวสินชัยพยายามจะสวนด้วยหมัดขวา มาดูครับ
ยมเลยครับวางแข้งขวายอดดอยคืน ครบสามยกเรียบร้อยครับสำหรับ
เอาละครับ เรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Battle Pride.
Blue corner, Red corner, Super Battle.
For the winner, Red Corner.